สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ คุณเชื้อชายในรายการและผมบรรลุคงประดิษฐ์ทำหน้าที่บรรยายครับ
อ่ะมาแล้วครับบรรยากาศสดๆครับ จังหวะฝีมือแน่นอนครับอยู่ที่เพชรชุมแพนะครับ ขณะที่ลิซ่าในประเภทดื้อใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับวิ่งหนึ่งสองซ้ายกับขวาด้วยครับอ้าวครับมีศอกสลับ
มวยจากประเทศอังกฤษ โอ้โห หมัดแย็บซ้ายหน้าใช้ได้ครับ เพชรชุมแพ ดวลกันครับซ้ายกับขวาครับ ใครออกก่อนถึงก่อนครับ ถึงก่อนมีสิทธิ์ก่อน
อือหือ
ประเภทขวาผ่านตลอด โอ้โหสวนกำปั้น
โอ้ยขึ้นขวาครับแม่อย่างเป็นต้นโอ้ยเจอสายสวนเหมือนกันครับเอาแล้วครับ หันหน้าเข้าหากันครับบนเวทีความสามัคคีไม่ต้องการครับ เป้าทำคู่ต่อสู้ให้ช้ำที่สุดเอ้าโอ้ยศอก รูดมาครับลิซ่าพลิกมาตีเจ็บไหมตี
โอ้โห ลูกนี้ โดนทุ่มลง พยายามใช้หมัดนะครับทางด้านของเพชรชุมแพครับ มีความเจนจัดในเรื่องสากลมากกว่า วงใน โอ้โห หิ้วเลยครับ
คือเกมการต่อสู้ขนานแท้ครับ ในเวทีไม่มีเกมการพนันมา เสียบไปเรื่อยเสียบไปเรื่อยลิซ่าดาดแม
อ่าไปกันหมดเลยครับสามคนครับ
่ ต้องชมพี่ตู่ครับ
<laughs> เฮกันตลอดครับ ใช้หมัดซ้ายนำโอ้โห พยายามจะเข่าตาม วงในอ้าวเพชรชุมแพแลกไม่แลกแลกไม่แลกครับ
ซ่าถึงตัวนะครับ
เอ้าแต่หลุดครับ โอ้โห เข่าซ้ายมาแล้วครับ แม่บริเวณหน้าผากนี่บวมปูดไปหมดเลยครับทางด้านของลิซ่าครับเจอพิษศอกของเพชรชุมแพเข้าไป โอ้โหแข้งขวาเต็มๆเอ้าเจอเข่าสวนครับเพชรชุมแพ หมัดในตี
ต้มยำกุ้งก็นี่แหละครับมวยไทยนี่แหละครับมาเลยครับหมัดเท้าเข่าศอกครับ ที่นี่มีแต่หน้าแข้งมีแต่อาวุธครับอ่า หักไปเปลืองกำลังแค่นั้นครับ แหกไปเสียไปอ้าวตีเจ็บกรรมการก็ปล่อยให้ตีนะครับ นี่ครับตีแบบนี้ตีเจ็บนะครับไม่ใช่ตีแบบ
เบียดวงในแล้วครับโอ้โหต่อยลำตัวไม่สถานครับเบียดวงในอีกแล้วตีต่างคนต่างตีครับหมุนมาหาเหลี่ยมตีได้ไหม มวยจากอังกฤษครับ ขยับเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆยิงมาหนึ่งสองประกบในอีกแล้วโอ้โหอาวุธเข่าตอนนี้ครับเป็นอาวุธสำคัญของลิซ่าเบียรี่เลยครับ
แม่ยิ่งชกมัน
วงในนี่เป็นของลิซ่าเบียเล่ครับโอ้โหเดินยิ้มเข้ามานะครับมั่นใจจริงๆครับลิซ่าสายหน้าสายหัวครับบอกไม่เป็นไรครับเดินประกบต่อตีเข้าไป อัดเข้าไป
ดูง่ายเข้าใจง่ายครับ
โอ้โหเข่าดักสวยครับเพชรชุมแพครับลูกนี้ เอาขวาวงในแล้วครับทางด้านของมุมแดงครับเพชรชุมแพก็บอกให้เดินเช่นกันครับ โอ้โหแข้งซ้ายมาครับดันไปติดเชือกแทงเข่าตามหมดยกสุดท้ายครับ
The blue corner! Congratulations, Lisa Brearley heads into the final of our eight-man tournament this evening. We'll see you again in fight number seven.